โอ้ยอันนี้ ปิดเทอมวันที่สามแล้วว่าแต่ เราไม่ได้ทำอะไรเลย เออ เออ เมื่อวานเพื่อนก็มา จะไปทำอะไรดี ไม่มีอะไรทำเลย ทำอะไรดีปิดเทอมวันที่สามแล้วไม่มีอะไรทำเลย อืม ไปเล่นดีกว่า ว่าแต่ไม่เล่นเลยดี มันได้แล้วสะดวกสบายขึ้น เกลียดแท้ เฮ้ยเราไม่เล่นดีกว่าเพราะว่า แม่เคยสั่งว่า วันเวลาวันปิดเทอมเราต้องทำงานบ้านงั้นเราไปทำดีกว่า แม่เคยบอกว่าให้ทำงานนี้ แม่บอกว่า มันทำงานแบบนี้ทำงานคือทำให้น้ำใสแล้วก็ ทำให้น้ำเคลื่อนที่ตลอดเวลางั้นไปทำดีกว่า ที่จริงแล้วมันไม่ได้ทำให้น้ำเคลื่อนที่กับน้ำใสหรอกนะที่จริงแล้วอ่ะฉันหลอก ที่จริงแล้วอ่ะฉันอ่ะแอบเล่นน้ำเล่นมากเลยนะ วันนี้ฉันขี้เกียจทำงาน ไอ้ชามีเล่นน้ำแบบนี้ เออเออเอออะไรดีนะ เออผมไม่ได้เล่นครับเออ
พูดจามันเพราะดิเขาในหูเขาเนอะ วิ่งไปไหนล่ะ
ไม่มีคำเลย